สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ บรรยากาศฝนตกยามเช้าครับ ของวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่เท่าไหร่ น่าจะเป็นวันศุกร์ที่สี่นะครับ ที่สี่ตุลา หกเจ็ด ชุ่มฉ่ำตั้งแต่เช้าเลยนะครับ โชคดีวันนี้ไม่มีไม่มีไม่มีลมครับ ไม่มีลมไม่มีฟ้าร้องครับ เมื่อวานนี้ทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้าร้องคำราม สงสารต้นมะละกอที่ปลูกไว้ นะครับ เจอฝนหนักๆตลอด ฉ่ำน้ำครับ ต้นเหลืองอะโอกาสตายสูง บรรยากาศ เพิ่งจะตัดหญ้าไปนะครับ จ้างก็ตัดหญ้านะครับ เพิ่งเสร็จเมื่อวาน วันนี้ฝน หนักอีกแล้วเดี๋ยวก็งามอีกครับหญ้า ดูท้องฟ้า ฟ้าเต็มไปด้วยน้ำเต็มพื้นที่ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับวันนี้ เหมือนเดิมครับกิจกรรมยามเช้า ปกติต้อง จิบกาแฟลุยสวนเดินสวนนะครับวันนี้ไปไหนไม่ได้ สวยงาม สวยงามตัดหญ้าแล้วก็ดูสวยครับ ดูเป็นสวนหน่อยไม่งั้นรก โอเคครับผม คลิปนี้ เท่านี้แหละครับ พาชมบรรยากาศยามเช้าฝนตกนะครับ บันทึกนะครับบันทึกเหตุการณ์ประจำวัน เมื่อวานนี้ก็ตัด แต่งกิ่งนะครับต้นไม้ ข้างบ้าน มะเฟืองกับเชอรี่ แล้วก็ แต่งกิ่งต้นมะปรางหวานนะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกันนะครับผม My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนิน นี่เพาะพญากาสักไว้นะครับ พญากาสัก ใส่ถุงไว้ เผื่อ เอฟ ซี ต้องการนะครับ มีจำหน่ายที่ร้านกาแฟ บ้านนำรักครับ นะครับ จำหน่ายที่ร้านกาแฟบ้านน้ำรัก โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ